กรรมในอดีตชาติของหลายๆท่านเองที่เกิดมาเนี่ยมีศักดาน้อย มีอำนาจวาสนาน้อย นอกจากเกิดมายากจนแล้วโอ้โดนกดขี่ข่มเหง โดนเอารัดเอาเปรียบทุกอย่าง เราไปสร้างกรรมอะไรมาไว้ ทำไมเราจึงมีอำนาจวาสนาน้อยเหลือเกิน พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าคนที่มีศักดาน้อยเนี่ย ในอดีตชาติของเขาเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจริษยา คือเป็นคนที่เห็นใครได้อะไรก็แล้วแต่ เห็นเขาได้ลาภ ได้สักการะ ได้ความเคารพ ได้การนับถือ ได้การไหว้การบูชา ก็เกิดความริษยา เกิดความอิจฉา เกิดการมุ่งร้าย ในลาภสักการะ การเคารพการกราบไหว้ หรือการบูชาของคนอื่น อย่างเช่นเราเห็นคนคนหนึ่ง เขาได้รับการสักการะหรือเคารพ คนอื่นไปสักการะ คนอื่นไปเคารพเขา คนอื่นไปไหว้ไปบูชาเขา เราเห็นก็เกิดความริษยา เกิดการมุ่งร้าย ลักษณะแบบเนี้ย ตายไป อดีตชาติถ้าเราทำแบบเนี้ยไว้ พอเรามาเกิดเป็นมนุษย์ จะทำให้เราเนี่ยมีอำนาจวาสนาน้อย มีศักดาน้อย เพราะฉะนั้นณปัจจุบันเนี่ยสมมุติว่าหลายๆท่านเอง บางท่านเองเกิดมาลำบากยากจนแล้ว แล้วเราก็มีศักดาน้อย คือเราถูกกดขี่ข่มเหง เราถูกเอารัดเอาเปรียบตลอด เรามีอำนาจวาสนาน้อย ขอให้รู้เลยว่าอดีตชาติเนี่ยเราต้องทำกรรมนี้มาแน่นอน เราต้องริษยา เราต้องมุ่งร้าย เราต้องผูกใจอิจฉาคนอื่นแน่นอน เพราะนั้นคุณผู้ชมละเสีย ถ้ารู้ว่าเรามีอำนาจวาสนาน้อยในปัจจุบันเนี่ย ไอ้ความอิจฉาริษยา ความมุ่งร้ายเนี่ยละเสีย ความริษยาเนี่ยต้องมีมุทิตา การที่เราจะเอาชนะริษยานี้ได้ เราจะต้องมีความยินดีกับเขาที่เป็นความยินดีจริงๆ คือจะต้องยินดีไม่ให้เขาเสื่อมจากลาภสักการะ เขาได้ความเคารพการบูชาการไหว้การนับถือ เราจะต้องให้เขาอยู่ในลักษณะนั้นได้ในลักษณะนั้น ให้เขาได้ความสุขได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญได้โลกธรรมแปด เราจะไม่มีใจริษยาไม่มีใจอิจฉาเขา ถ้าเราสามารถผ่านทะลุด่านนี้ไปได้ จิตใจของเราก็ตั้งอยู่ด้วยความยินดี เป็นความพลอยยินดีที่เป็นมุทิตาจิตจริงๆ โดยที่เราสามารถละไอ้ใจที่ริษยานี้ได้ แต่ถ้าเราเห็นเขาได้ลาภ ได้ความเคารพ ได้การนับถือ ได้รับการไหว้การบูชา แล้วเราก็ดีใจกับเขาแต่ความดีใจของเราเกิดขึ้นมาเราก็มีความอยากจะได้ว่าโอ้เขาก็ได้เราก็น่าจะได้ ความยินดีเนี่ยมันจะเป็นความโลภทันที เราจะมีจิตใจที่โลภ เพราะนั้นมีจิตใจที่โลภเราจะไม่สามารถละไอริษยานี้ได้ เพราะนั้นเหตุปัจจัยก็นำพาให้เราเนี่ยจะต้องมาเป็นผู้ที่มีอำนาจวาสนาน้อยในโอกาสต่อไป เพราะนั้นถ้าเราจะละไอใจที่ริษยาเนี่ย เราก็จะต้อง ทะลุทะลวงมันให้ผ่านให้ได้ด้วยการที่ทำให้เราเนี่ย วางจิตที่จะทำให้ยินดีกับเขาโดยการที่ไม่ให้เขาเสื่อมจากทรัพย์สมบัติหรือความสุขที่เขาได้เราจะต้องยินดีหรือปรารถนาไม่ให้เขาเสื่อม เมื่อเราปรารถนาเรามีความยินดีได้แบบนี้มุทิตามันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติอิจฉาริษยาจะละทิ้งไปก็จะตั้งอยู่ในมุทิตาซึ่งเป็นพรหมวิหารที่เราเองในชีวิตประจำวันเนี่ยเราเจออยู่แล้ว ในครอบครัวของเราในญาติพี่น้องในเพื่อนที่ทำงาน เขาต้องได้ยศได้ตำแหน่งเรารู้สึกไหมว่าเรามีความยินดีกับเขาเรามีโทมนัสมีความรู้สึกดีมีความสุขมีความพอใจกับเขาแต่ลึกๆเราเองว่าเอ๊ะเราเองก็น่าจะทำได้เหมือนเขาเราเองก็น่าจะมียศมีตำแหน่งเหมือนเขาความรู้สึกนี้คือความโลภ เรายังมีใจริษยาอิจฉาคนอื่นอยู่ มันจะไม่เป็นมุทิตาเพราะฉะนั้นเราจะสะสมไอริษยา เราจะสะสมความอิจฉาเนี้ยแล้วเราก็จะเป็นอย่างเนี้ยกลับมามีศักดาน้อย แต่ถ้าเราพินิจพิจารณาจิตใจของเราเกิดขึ้นในจิตในใจว่าเมื่อเพื่อนของเราได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญได้ความสุขได้ทรัพย์สมบัติเราเกิดความยินดีปรารถนาว่าอย่าให้เพื่อนเสื่อมลาภเสื่อมทรัพย์สมบัติหรือเสื่อมความสุขที่ได้การที่เราตั้งจิตอย่างนี้ได้ มันจะเป็นมุทิตาที่แท้จริงและไอตัวริษยาตัวอิจฉาเนี่ยจะละไปได้ ถ้าในชาตินี้เราก็เกิดมาก็ลำบากอยู่แล้ว เกิดมายากจนอยู่แล้วแถมมีศักดาน้อยถูกคนอื่นกดขี่ข่มเหงอันนี้ก็จะเป็นเหตุปัจจัยที่เราสร้างกรรมนี้มาด้วย ก็คือมีใจอิจฉาริษยาผู้อื่นเห็นเขาได้ลาภได้สักการะเขาได้ความเคารพจากผู้อื่นมีคนอื่นมานับถือมีคนอื่นมาไหว้มาบูชาก็รู้สึกอิจฉา อันเนี้ยคือคนที่มีศักดาน้อย